สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบทุกท่าน มาเจอกันกับอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ ขับรถ 10 ล้อครับขนหินคลุกไปลงหน้างาน อยู่กับฟูโซ่ 527 ครับ คันนี้รุ่นหัวตัวแรกครับ รุ่นสายฟ้าครับ หัวตัวแรกเลย แต่เปลี่ยนใส่เครื่อง 6D16 ครับ เกียร์อีตันเดี๋ยวฟังเสียงเทอร์โบโหดๆกันเลยครับ นี่ครับ โอ้ เสียงเทอร์โบโหดๆเลยครับ คันนี้ใส่เกียร์อีตันไปแล้วครับ เปลี่ยนเครื่องแล้ว เครื่อง 6D16 เทอร์โบครับ เห็นเขาว่าเขาจะต่อลากลูกครับ ว่าจะใส่ติดตัวลากลูก ข้างในสภาพก็จะ <laughs> นี่ครับ ในสภาพก็จะเป็นอย่างนี้ เสียงเทอร์โบโหดๆเลยครับ นี่ <laughs> คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ